ค่ะ
ไม่เห็นจะได้ไม่ทำ
ตอนนี้เรามาอัปเดตนะคะ ห้องน้ำแม่งนะคะ ว่าถึงไหนแล้วนะคะ
ทำไมกล้องไม่ตามเข้ามาเลยอ่ะ
นี่โอ้
มีคนดูอยู่นะกัปตันนะมีคนจับตาอยู่
นี่นะคะ
มีคนจับตาอยู่ตาวิเศษเห็นนะอยู่ที่ธัญญาน่ะโอ้โห
มีคนจับตามองอยู่นะคะกับตันนะคะกับผู้นะคะ แมงนะคะ แมงบี้นะคะ แมงกะบี้นะคะ แมงกะพูเป็นคนทำอาหารนะคะ แมงกะบี้เป็นคนทำงานนะคะ
โอ้ โบรับสวมโซ่แล้วไปนี่ก็มาเบิ่งดู
เป็นยังคือได้ตอกแล้วเนาะแบบนี้ฮะ
อะไรอยู่บ่
ไหน
มันเกาะนานแล้ว
โอ
โอ้ดังพงท้ดสอบรัด
นะคะ
โอ้
ก็ความคืบหน้านะคะ
ไหลไหม
ตรวจสอบ
ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ
ทดสอบครับผม
ใกล้จะเสร็จ
มาลาดแล้วจะ
ทดสอบเบิงบอกว่า
รั่วหรือเปล่ามาลาดแล้วน้ำจะไหลไหม
อื ม
อ่าทดสอบดิโอ้
ไหลบ่บันนี้ไหลบ่จวก
ตื่นเต้นมากเลย เนาะ
จวกจวก
ลงหรือเปล่า เออ
คนที่กำลังขุดปูนอยู่คือกัปตันนะครับ
เออ จังพงต้องให้มันมีเป็นก้อนลงไปก้อนไหม
คนอ๋อก็กัปตันนะคะกัปตัน
แล้วลาดลองเบิ่ง
นั่น
ครับ
อ่ะลองนั่งนะ
ที่เรา
กับตันขี้เร็ว
ที่เร็วกว่าเอาซื้อคันมาด้วย
มีเหรอ
นี่นะคะ
น้ำลงมันจะไหลไหม
ต้องทดสอบนะกัปตัน สักก้อนเอา
มีเหรอ ไม่ใช่เหมือนบาเบียนะเอากล้องได้สวนเข้ามาด้วย
เหรอ
ทำยังไงเนี่ย
อ๋อ มันหลายวันมันก็เลยแข็งใช่ไหมตอนที่ทำมันฝนตกด้วยเนาะ
แม่นครับ
มันฝนตกก็เลยลบฝนมันบ่
ใช่ครับ
เพราะว่ามันยังบ่มีหลังคานี่บ่มือฝนมาน่ะโอ้
แม่ครับแม่
พอทีนี้เราก็ต้องมาเอาออกนะคะฝนมาทุกมื้อ
ฝนมาแทบตัวมือต้องบ่มีหลังคามีหลังคาเขาบ่มาฝน
นะคะ พอมีหลังคาแล้วก็ไม่ยอมมานะคะ โอ้ มีสวนข้างด้วยนะคะ มีสวนผักอยู่ข้างๆด้วยนะคะ
ตัวนี้บ่ใช่หลังคา
อ๋อ
หลังคาไหมครับ ตอนนี้ใส่หลังคาไหมครับ
ตอนนี้จะชมชมวิวใช่ไหม
ใช่ใช่
ตรงนี้จะนั่งชมวิวใช่ไหม
ทดสอบ
ไม่ไม่ไม่ชมฮะ
ไม่ชมนะไม่ชมนะ
ทดสอบยังครับเนี่ย
ยังจะยังจะมุงหลังคาอยู่นะเพราะว่า
อ๋อยังครับเดี๋ยวเอาที่ปูนออกก่อน
หลังคายังไม่ทันมาครบนะโอ๊ยโอ๊ยบังกล้องบังกล้องขอโทษทีขอโทษทีนะคะ
ที่ปูนเสร็จก็คงจะทดสอบสักก้อนนะครับผม ไปลาดดูจะไหลลงไหมนะ
แม่ไม่เห็นกล้องนะคะ
เกียร์มานี่เด้อเอาเอาตัวนี้เลยนี่
นี่นะคะ อืม
เออ
คนที่ทำงานอยู่ข้างในก็ชื่อกัปตันนะครับ
โอ้ช่างพงถือขวดแล้วนะ ขวดน้ำนะครับ
นี่นะคะ
ไม่ลืมเอากล้องมาเนาะ
นี่ก็คือ
ตรงกล้องอยู่ไหน
ความคืบหน้านะคะ ของห้องน้ำแมงนะคะ
เห็นอยู่
แมงกะพูนะคะ แมงกะบี้กับแมงกะพูนะคะ ลงมือทำเองเลยนะคะ
ใช่ ลงหัวมุมมันอ่ะ
อืม
แม่ทิ้งห้องน้ำมาก่อนนะ
อืม
เป็นห้องอะไร
กัปตันนะคะ กัปตันแล้วก็แมงกะบี้นะคะ แล้วก็
เฮ็ดยังเฮ็ดยังเฮ็ดยัง
ช่างพงนะคะ ช่างพงนะคะ ช่างพงด้วยนะคะ มีพี่แดงนะคะ มาเป็นพี่แดงมานั่งเป็นผู้กำกับอยู่ตรงนั้นนะคะ แล้วก็มี
ได้
ก้าวนะคะ
ผมไป
มีก้าวมีโจ้นะคะ โจ้ไปซื้อของนะคะ ตอนนี้นะ น่าจะไปซื้อของอยู่นะ เพราะว่าเห็นขี่รถไปนะคะ โจ้ก็มานะคะ โจ้ก็มาทุกวันเลยว่าซะ โจ้กับแมงกะพูนะคะก็
เดี๋ยวไปดูแปลงแปลงผักนะครับ
โอ้ยสองคนนี้ก็น่ารักมากเลยนะคะ
แปลงผักได้สองแปลงแล้วแปลงที่สามยังอยู่
มีแปลงผักด้วยนะคะ มีแปลงผักด้วยนะคะ นี่นะคะ ยังไงก็ ขอลงคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ สั้นๆนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องแม่โจ้กกอกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ